จัดปาร์ตี้ birthday ฉลองกับหนุ่มณเดชน์และก็แก๊งเพื่อนๆไปแล้ว แต่สาวยาญ่าอุรัสยาก็ยังไม่ได้ของขวัญจากพี่ณเดชน์เลยอะแต่ก็แบบสวยและรวย ล่าสุดญาญ่าก็เลยควักเงินหลักล้าน ซื้อแหวนเพชรน้ำงามสี่กะรัตใส่เล่นเบาๆ
ปีนี้
เออ มี plan อะไรไหมคะ
หนูตัดสินใจซื้อแหวนเพชรให้ตัวเองค่ะ
อ่า
อ่า
ทำไมถึงทำไมต้องเป็นแหวนเพชร
เพราะว่ามันเป็น happy asset ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอิ่มเพชรมันเป็น best friend ของผู้หญิงค่ะ
ณเดชน์ไม่ได้ร่วมหุ้นด้วย
ไม่มีค่ะอันนี้หนูซื้อเองค่ะ หนูภูมิใจในตัวเองมากด้วย
คุณคุณแม่รู้ไหมคุณแม่รู้ไหม
แม่รู้ค่ะ แม่ก็บอกว่าแน่ใจเหรอลูกหนูบอก yes yes yes
สวยและล่ำซ้ำขนาดนี้สมศักดิ์ศรีที่ปีนี้ทุกคนยกให้เป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เพราะกวาดโฆษณาไปแล้วกว่า สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ
โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ ปีนี้ได้ได้แบบว่าร่วมงานกับเอ่อแบรนด์ใหม่ ๆ เยอะเหมือนกันค่ะ
เพิ่มมากี่ตัวครับ
เอ่อ
เยอะ
ก็ก็พอสมควรค่ะอุ้ยไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ถึง
สิบตัว
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าปีนี้รวมๆกันสิบกว่าสิบเกือบสิบสี่ตัว
ขนาดนั้น
เออสิบสี่ตัว
เอ่อน่าจะประมาณนั้นละค่ะ
อืม